นี่คืออะไร
นี่เป็นข้าวหน้าปูแล้วก็มีหล่นปูม้าน้ำพริกไข่ปูครับ อุ้ยหล่นน่ากิน
ซื้อไปฝากพ่อหน่อย
อันนี้หน้ากั้ง
พ่อกับแม่
แนะนำเป็นปูหล่นครับ
บ้านไหนคือปูหล่นนะ
อันนี้ครับ
เออเอาไปด้วย
บอกขายไงจ๊ะ
เอาไปกินพรุ่งนี้สวัสดีจ้าอ้าวอยู่นี่เหรอ
ขายไงครับ
ฮะ
กระโดดขึ้นมานั่งอาจารย์มาก็จะต้องลงไป
ยังไม่เสร็จเลยอาจารย์
ยังไม่เสร็จถ่ายทำถ่ายรายการอะไรล่ะ
ถ่ายเป็นคลิปยี่สิบห้าคลิป
อ๋อโอ้แต่ยี่สิบห้าคลิปไปเหรอเอาไปทำอะไรไปปล่อยตามสื่อต่างๆเนี่ยเหรอ
ค่ะก็ต้องมี
หายเสียงดีขึ้นนะอาจารย์
เสียงดีขึ้นแต่ว่าสุดท้ายมันไม่หายอันนี้อาจารย์พักมาพอเวลามาพูดมันก็แหบอีก
อาจารย์ต้องเรียนวิธีการในการออกเสียง
ใช่นั่นแหละสงสัยต้องไปเรียน
อาจารย์ทำเป็นไหมป่ะจ๊ะไม่ยาก
ทำไม่เป็น
อาจารย์ก็คือหายใจเก็บลมเข้าไปในท้องใช่ไหมคะ
อยู่ที่กระท้อง
คืออาจารย์เหมือนกับเวลาอาจารย์ภาวนาแต่ว่าอาจารย์โฟกัสลมว่าเวลาพูดก็เหมือนกับเราใช้ลมเนี่ยมันดันออกมาอย่าไปใช้แบบพูดจากคอพูดจากคอปุ๊บอาจารย์เจ๊งเพราะฉันจะพัง
แล้วลมมันดันยังไงอ่ะ
ก็คือมันเหมือนอย่างเงี้ยเหมือนอาจารย์เขม่าท้องอะค่ะพูดอย่างเงี้ยแล้วมันก็ลมเขาจะช่วยเราดันลมออกมา
อาจารย์ต้องเรียนไปเรียนกับอาจารย์สอน acting
เหมือนนักร้องอะค่ะ
เออน่าจะต้องไปเรียนเพราะว่าหมอที่โรงพยาบาลเคยบอกอาจารย์ว่าต้องไปเข้าคอร์สเรียน
เออไปเรียนก็ได้ ขอโทษนะอาจารย์อย่างเงี้ยอย่างเวลาอาจารย์ฮ่าฮ่ามันก็จะแค่นี้แต่ถ้าอาจารย์ออกมาจากท้องมันเหมือนเก็บลมแล้วโฮโฮโฮมันดันตึกตึกตึกอย่างเงี้ย
ใช่ โอ้โอ้ มันมันมันจะดีอย่างเงี้ยอาจารย์เออโอ้
แต่ว่าเวลาอาจารย์พูดอาจารย์ไม่ได้แบบเฮ้ยพูดตะโกนอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเหมือนกับแบบโฟกัสเราอยู่ที่ลมให้มัน
เรียนอาจารย์สอนสอนร้องเพลง
ใช่ใช่
ดันออกมา
หลายคนนะคะ
ใช่
แต่อาจารย์ต้องเก็บลม เวลาหายใจเข้าลมท้องป่องหายใจออกท้องแฟบหายใจเข้าท้องอย่างนี้ไปก่อนให้มันแบบ auto เราเป็นอย่างเงี้ยอาจารย์แล้วมันจะช่วย
ไม่แน่ แต่มีคนหนึ่งสอนร้องได้ชื่อดาวเดี๋ยวส่งมาให้ให้แม่แตนส่งให้อาจารย์
ได้
ชื่อดาวก็เก่ง
เรื่องการพูด
สอนให้กับพวกนักร้องในรัชดาลัยไง
สอน
อืม
ให้คนสอนพูดก็ได้ไม่ต้องถึงนักร้องหรอกเป็นหาคนอาจารย์สอนพูดดีกว่าเขาเขาจะสอนแบบโฟกัสเสียง
เหรอ
เขาใช้คอร์สระยะเวลานานไหมกว่าจะสอน
ได้ ไม่นาน
ไม่นาน
อาจารย์ต้องฝึกเพราะเหมือนอาจารย์
ใช่มันต้องฝึกอืม
ต้องฝึกพอฝึกแล้วมันเหมือนเราได้ได้ความชำนาญ auto มันเป็นอย่างนี้แล้ว
ใช่ใช่
มันจะช่วยแล้วก็อาจารย์ก็คอยดูว่าเวลาเราพูดท้องเรามันบานออกคือถ้าอาจารย์ท้องนิ่งๆบานออกอย่างเงี้ยอาจารย์ใช้คอพูดอยู่แต่ถ้าเกิดเวลาเราพูดแล้วท้องมันแบบเปิดเราคอยดันมันออกมาคอยคอยดันลมมันออกมามันก็คือเราใช้ลมจากท้อง
พอง
ตอนพูดท้องเขมวหรือท้องท้องป่อง
ตอนพูดท้องเขมว
เพราะลมออก
ค่ะ
ใช่
ตอนพูดนะแต่ว่าถ้าเกิดแบบ
โอเค
พูดธรรมดาโดยท้องไม่เคลื่อนไหวของมันแบบลมธรรมดาอย่างเงี้ยเราจะใช้คอเยอะเราจะ
เจ็บด้วย
ประเด็นคืออาจารย์ไม่เคยฝึกอารมณ์ออกจากคอเคยเอาแต่ออกจากจมูก
เดี๋ยวจะต้องไปลอง
ใช่เพราะเราฝึกแบบนี้มาไง
ไม่เอาออกจากจมูกนั่นแหละอาจารย์แต่ว่าเราเปลี่ยนโฟกัสจากจมูกนั้นเราออกปากเราเนี่ยให้มันมันก็ช่องเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวหาเดี๋ยวหาให้อาจารย์จะได้ไปเรียน
ใช่ต้องฝึก
ฝึกอาจารย์
ไม่งั้นมันงงไม่เข้าใจ
นี่อาจารย์ช้อปปิ้งเหรอ
ใช่จะซื้อไปพรุ่งนี้มีไอ้นี่ไงเลี้ยงที่บ้านปฏิบัติ
โอ้สาธุ
อ๋อ
แล้วซื้อไปฝากญาติๆเขาด้วย
เดี๋ยวช่วยไปเอาร่วมบุญด้วยนะอาจารย์นะไปไหนต่อเลี้ยวไปบ้านบ้าน
กลับไปแล้วเพราะว่าพรุ่งนี้มีพรุ่งนี้มีปฏิบัติไง
ไม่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 ไป
เหรอคะ
สอนธรรมะ
ร้านเหรอ
ไปมาแล้วเมื่อกี้ไปมาแล้ว
ไม่แม่แต่อาจารย์
เรียบร้อยแล้ว ไม่แต่ไปไหนแล้วก็ไม่รู้
แล้วอาจารย์มาที่วันไหน
ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าจะได้มาไหมเพราะเหมือนจะมีงานยาวเลย
ถ้าอาจารย์มาก็เดี๋ยวคุยกับพี่มีบอกเลยนะเผื่อจะมา
มีงาน
ได้ครับได้เลยครับ
เจอ
ได้ได้ถ้าแวะ
เดี๋ยวผมจะแจ้ง
อาจารย์พักเยอะๆนะคะแต่จะช่วยได้กับดื่ม
มาจะมาได้ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณไหมครับอาจารย์
น้ำเปล่าไม่เย็น
ได้ขอบคุณมากๆเลยอนุโมทนาด้วยจะขอบคุณขอบคุณเช่นกัน
ครับ
สองร้อยห้าสิบบาทครับ
พี่เขาจะขอ พูดถึงร้านอาจารย์หน่อย
พูดถึงร้านอาจารย์พอดีผมไปที่ร้านมาตะกี้แล้ววันนี้เขาบอกว่าอาจารย์อยู่ตรงนี้จะให้อาจารย์พูดถึงร้านพูดตรงนี้ก็ได้
มีเกียรติ แต่พูดตรงนี้ก็ได้ครับ
พูดถึงร้านว่าเออร้านของอาจารย์ขายอะไรบ้างอะไรบ้างแล้วก็มาเจอกันที่ แฟชั่นไอแลนด์ชั้นหนึ่งตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ยี่สิบหก
ไม่ใช่แล่น
อืม
โอเค
โอเค
วันนี้ถึงวันที่ยี่สิบหก
ใช่เพราะว่าบางทีผมไม่ได้ออกวันนี้ครับ
ครับผมครับได้ครับได้ครับ
ออกวันอื่น
อ้าว
ไปไปไปซ้ำกับเขา
อาจารย์
ไปซ้ำกับเขา
สั่งยัง
ยังเลยครับเอากี่ชุดนะครับร้อยมันสองร้อยห้าสิบบาทครับ
อย่างละหนึ่งเนี่ยหล่นด้วยอะไรด้วยนั่นน่ะหล่นอย่างละหนึ่ง
อย่างละหนึ่งครับหล่นด้วยหนึ่ง
น้ำพริก
ได้ได้เอาแค่ไม่กี่
เอาอย่างละหนึ่งครับ
เอาตรงนี้ไหม
ตรงนี้ก็ได้ครับ โอเคนะครับพร้อม สามสอง
สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้อาจารย์มาตั้งบูธที่แฟชั่นไอแลนด์แล้วก็เอาน้ำพริกมาขายก็น้ำพริกคนตื่นธรรมเลยทุกอย่างมีขายหมดทุกน้ำพริกและน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำน้ำพริกผัดหมูสับน้ำพริกเผาปลาย่างมีหมดเลยทุกอย่างแล้วก็รวมทั้งผลไม้อบแห้งสับปะรดกับมะม่วงด้วยใครว่างก็สามารถมาได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ยี่สิบหกเลยเดือนเดือนนี้เลยเดือนมกราใครมาก็มาได้ที่แฟชั่นไอแลนด์เจอกับบูธมากมายอาหารก็ฝากร้านค้าไว้ด้วย
ขอบคุณครับ
นี่จ้ะเรียบร้อยแล้วจ้ะ
ตอนนี้เห็นบอกว่าหออาจารย์อยู่แถวหนองจอกเหรอครับ
ใช่